สวัสดีค่ะ พบกันตอนเช้านะคะ พามาชมสวนดอกไม้หลังบ้านจ้ะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะคะ ก็จะเขียวชอุ่มประมาณนี้เลย ทั้งหญ้าทั้งดอกไม้นะคะ โตดีพอๆกันเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ ตรงทางเข้า เราปลูกอันนี้ไว้ค่ะ ต้นดอกแพรจัมโบ้ค่ะ อันนี้เบลเอามาแยกนะคะ ลงกะละมังนะคะ กะละมังละหนึ่งสีนะคะ แยกเป็นเฉดสีของใครของมันไปเลย ตอนแรกจะปลูกไว้ในแปลงนะคะ แต่พอดีเราต้องการที่จะเอาดอกไม้อื่นมาลง ก็เลยทำการแยกใส่กะละมังแบบนี้ไว้เลยค่ะ โตดีมากๆเลย ได้น้ำฝนเข้าไปนี่แตกยอดกันเยอะมากเลยค่ะ ประมาณต้นเดือนหน้าน่าจะได้มีแบ่งจำหน่ายนะคะ ช่วงนี้ก็ขยายพันธุ์ไปก่อน ดินค่อนข้างดีมาก อันนี้เป็นดินเก่าที่เคยปลูกผักปลูกดอกไม้อื่นๆนะคะ แล้วก็เอามาใส่กระมังนี้ เป็นดินเก่าที่ใส่ถุงปลูกเอาไว้นะคะ แล้วก็เอามาปลูกดอกไม้ ปรากฏว่าดีมากๆเลย แล้วก็มีกระมังนี้ค่ะ ต้นหญ้าก็ขึ้นเยอะมากเลย ช่วงนี้ถอนไม่ทันเลยอันนี้เป็นดินนะคะที่เตรียมเอาไว้ปลูกดอกไม้นะคะ มีที่ใส่กระสอบอยู่ข้างล่างด้วย นี่ก็เป็นแพรจัมโบ้เช่นกันค่ะ แพรจัมโบ้ที่บ้านเบลจะมีทั้งหมด แปดสีนะคะ แต่ตอนนี้เหลือเจ็ดละ อีกหนึ่งสีไม่น่ารอด หญ้าขึ้นเยอะมากเลยค่ะทุกคน ดินค่อนข้างที่จะร่วนซุยมากๆเลยนะคะ ตรงนี้ เป็นดินเก่าเอามาปลูกดอกไม้ ต้นก็โตดีมากๆเลย ช่วงนี้เบลยังไม่ได้ปล่อยออกดอกนะคะ เพราะว่าต้องการให้เขาแตกกิ่งเยอะๆ ก็เลยมีการเด็ดกิ่งไปบ้างนะคะ นี่ค่ะ หลังจากเด็ดกิ่งแบบนี้ไปนะคะ เด็ดยอดดอกออกไปนะคะ เขาก็จะแตกแขนง เนี่ยค่ะ จะแตกแขนงเยอะขึ้นถ้าเราอยากได้กิ่งก้านเยอะๆนะคะ เราก็เด็ดยอดดอกไปเรื่อยๆ เนี่ยค่ะ อย่างสมมุติมีตุ่มดอกไม้อย่างนี้ ถ้าเราอยากได้กิ่งเยอะๆ เราก็เด็ดตุ่มดอกออกไปก่อน แล้วแขนงพวกเนี้ยเขาก็จะโตขึ้นมานะคะ เราก็จะได้พุ่มดอกไม้สวยๆค่ะ มาดูฝั่งนี้กันบ้างค่ะ ฝั่งนี้แยกไม่ออกเลย อันไหนดอกไม้ อันไหนหญ้า <laughs> ที่เห็นดอกสีขาวๆเล็กๆอันนี้นะคะอันนี้คือเดซี่ค่ะ เป็นเดซี่ไข่ดาวต้นนะคะ นี่คือต้นของเขาค่ะ เบลได้แต่งกิ่งของเขาไปนะคะ เพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ย ออกดอกสวยมาก ต้นนี้อายุยืนนะคะทุกคน ลองหามาปลูกกันได้ ตอนนี้ที่สวนเบลยังไม่มีต้นกล้าจำหน่ายนะคะ แต่เตรียมเพาะไว้แล้ว ถ้าใครสนใจนะคะ ดอกเดซี่ก็ทักเข้ามาถามได้นะคะ เดี๋ยวเบลจะแปะลิงก์ร้านที่เบลไปซื้อมาให้นะ ร้านนี้ค่อนข้างดีมากๆเลย มีกล้าดอกไม้กล้าผักให้เลือกเยอะมาก แล้วก็แข็งแรงด้วยค่ะ ส่งมานี่คือต้นสดชื่นมากเลยค่ะ ปลูกแล้วไม่มีตายเลยนะคะ รากเดินดีมาก ถ้าสนใจก็ทักเข้ามาถามได้นะคะ เดี๋ยวเบลแปะลิงก์เอาไว้ให้ก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ เดซี่ต้นนะคะ เป็นเดซี่ไข่ดาวค่ะ ส่วนอันนี้ดอกจะคล้ายๆกันนะคะ เป็นเดซี่เหมือนกันค่ะ ตัวนี้เป็นไข่ดาวเลื้อยนะคะ ลักษณะต้นเขาจะไม่สูงนะ เขาจะทอดกิ่งยาวเลื้อยไปกับพื้นเลย เดี๋ยวเราไปหามุมที่เห็นชัดๆให้ดีกว่า นี่ค่ะ เห็นไหมคะ พอดีช่วงนี้กำลังปรับปรุงสวนใหม่ด้วยนะคะ มันก็จะกิ่งกึ่งเขาจะหัก กิ่งเขาก็จะหักนะ นี่ค่ะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเบลรวบให้ดูเนาะ นี่ เป็นไข่ดาวต้นนะคะ เดซี่ไข่ดาวนะคะ จริงๆเขามีชื่อแหละ แต่เบลจำชื่อไม่ได้ เดซี่มีหลายสายพันธุ์มากเลยค่ะทุกคน เป็นเดซี่ไข่ดาว ตัวนี้เบลตั้งใจจะปลูกขายดอกนะคะ ทำเป็นดอกไม้สำหรับตกแต่งอาหารแล้วก็เครื่องดื่มนะคะ เป็นดอกไม้กินได้นะตัวนี้ ใช้แต่งพวกเบเกอรี่เครื่องดื่มหรืออาหารอย่างเงี้ย สวยน่ารักมากๆค่ะ ดอกเล็กๆนะคะ วางบนเครื่องดื่มบนอาหารนี่คือแบบสวยมาก ตั้งใจจะขายดอกนะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ขายนะ เพราะว่าเบลเอามาทดลองเลี้ยงดูก่อนว่าเขาจะสามารถเติบโตได้ในสภาพอากาศร้อนๆบ้านเราได้ไหม ปรากฏว่าค่อนข้างดีเลย เบลปลูกต้นนี้ไว้ตั้งแต่ประมาณเดือนกุมภาได้อะค่ะ แล้วช่วงเมษา มีนาเมษาร้อนมากๆ แต่เขาก็อยู่ได้นะ จะมีช่วงกลางวันที่แดดร้อนจะจัดต้นเขาจะสลดลงไปบ้าง แต่พอตอนเย็นเรารดน้ำเขาจะก็เขียวชุ่มเหมือนเดิมนะ ตัวนี้ค่อนข้างทนเลยทีเดียว แล้วก็เนี่ยค่ะ ตัดตรงกอไปนะ เดี๋ยวให้ดูตอเก่าที่เบลตัดนะ แป๊บนึงนะทุกคน นี่ค่ะ เป็นก้านดอกนะคะที่ชูขึ้นมา แล้วก็ทำการตัดตัดก้านดอกตรงนี้ไปนะคะ เขาก็จะแตกนี่ค่ะ ก้านดอกเก่า ก้านดอกเก่านะคะ ตัดไปปุ๊บ เขาก็จะมีกิ่งใหม่เกิดขึ้นมา แบบนี้เลย ตัวนี้จะไม่ขยายพันธุ์ทางรากนะคะ เขาจะใช้เม็ดโรย มีเพี้ยมาด้วย จะใช้เม็ดแก่นะคะ เม็ดแก่ของเขาจะ เดี๋ยวเบลหาให้ดูนะ อ่ะเนี่ยค่ะ หน้าตาเมล็ดแก่ของเขา ไม่ชัดเลย โอเค เห็นแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเบลให้ดูตรงนี้นะ เนี่ยค่ะ หน้าตาเม็ดแก่ของเขาจะเป็นแบบนี้นะทุกคน แล้วก็เด็ดออกมาแล้วก็โรยลงไปบนพื้นได้เลย เขาใช้เม็ดโรยนะคะตัวนี้ อ่ะ เดี๋ยวมาดูไข่ดาวเลื้อยกันดีกว่าทุกคน ตัวนี้เป็นไข่ดาวเลื้อยค่ะ ที่เห็นเนี่ย พุ่มๆข้างล่างเนี่ยนะคะ ใบเล็กๆแบบเนี้ย ไม่ใช่หญ้านะ เป็นต้นเดซี่ไข่ดาวเลื้อยค่ะ ดอกเขาจะเหมือนเหมือนกันกับไข่ดาวต้นเลยนะคะ แต่ตัวนี้เขาจะเลื้อยไปกับพื้น จริงๆเขาคือวัชพืชนะคะ ในต่างประเทศอะ แต่ประเทศไทยนี่คือเป็นไม้ดอก นี่ค่ะ เดซี่ไข่ดาวเลื้อย ตัวไข่ดาวเลื้อยจะใช้วิธีการขยายพันธุ์โดยการปักชำกิ่งนะคะ ตัวนี้สามารถใช้กิ่งไปปักชำได้ แต่เบลยังไม่ได้ทดลองนะ เพราะตอนแรกอะกิ่งเขายังไม่ได้เยอะขนาดนี้ พอดีช่วงนี้ได้ฝนไปอะค่ะ ดินเขาชุ่มเขาเย็นไง ก็เลยเนี่ย เลื้อยเต็มไปหมดเลย ขึ้นเขียวเต็มแปลงเลยค่ะ เห็นในคลิปที่เขาเลี้ยงนะคะ เขาบอกว่าให้ตัดกิ่งแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาไปปักชำในดินได้เลย แล้วก็ปักชำแบบควบแน่นนะคะ แล้วก็เขาจะแตกรากออกมา เดี๋ยวเบลจะลองทำดูบ้าง ตัวนี้ยังไม่ได้ลอง นี่ค่ะ เดซี่ไข่ดาว แล้วก็เดซี่ไข่ดาวเลื้อย แปลงเขาจะอยู่ตรงนี้นะคะ ตัวนี้เป็นอ่างเลี้ยงจอกของเบลนะคะ แต่ตอนนี้คือประสบปัญหา กระเบื้องแตกอีกแล้วค่ะ กระเบื้องร้าว เดี๋ยวต้องแก้ใหม่ ตัวนี้งานแก้มาทุกวันเลย อันนี้เบลจะพามาดู นี่คือต้นเดซี่ไข่ดาวต้นนะคะ เนี่ยค่ะ เดซี่ไข่ดาวแบบต้นนะ อันเนี้ยเม็ดที่เขาปลิวลงมาทุกคนปลิวลงมาบนพื้นดินเนี่ย แล้วพอดีได้ฝนไปเขาก็โตแบบนี้เลย ยังไม่ได้ขุดออกไปนะ เห็นไหมคะทุกคนเยอะมาก เนี่ยค่ะ เล็กๆเนี่ย แบบนี้เนี่ยค่ะ นี่ก็ใช่ นี่ก็ด้วย เยอะมากตรงนี้ ปลิวแล้วร่วงแล้วก็ขึ้นแบบนี้ค่ะ แต่ช่วงแรกๆที่เขาโตอ่ะ ตอนที่เขาเป็นต้นเล็กๆแบบ ต้นเล็กๆประมาณเนี้ย เขาจะโตช้ามากๆเลยนะ แต่ตรงนี้เบลเดินเหยียบบ่อยมาก เห็นไหมคะเนี่ยใบโดนเหยียบ แต่ยังไม่ตายนะ นี่ เยอะเลยค่ะ เป็นเดซี่ไข่ดาว เกิดง่ายมากๆ แล้วก็ต้นค่อนข้างที่จะทน ทนแรงมากๆเลย อันนี้เดี๋ยวให้ดูตรงพุ่มนี้ ตรงนี้ไข่ดาวเลยเขาปกคลุมเอาไว้ อันนี้ลงรากไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวเบลต้อง ถอนออก เอาไปใส่ในกระถางปลูก เนี่ยค่ะทุกคน ขึ้นเต็มเลยอะ เบลมีเมล็ดนะ แต่ว่ายังไม่ได้ทดลองปลูกว่าเขาจะขึ้นมากขนาดไหนนะคะ จริงๆอยากแบ่งปันด้วยนะ เพราะว่า มันเยอะจริงๆ แต่ต้องลองปลูกดูก่อนว่าอัตราการงอกเขาดีไหม ถ้าไม่ดีเดี๋ยวเพื่อนๆเอาไปเดี๋ยวโรยไม่ขึ้น ทั้งหญ้าทั้งต้นไม้ แต่ตรงเนี้ยจะเป็นเดซี่ไข่ดาวต้นทั้งหมดเลยนะคะ ใบกลมๆเล็กๆเนี่ยค่ะ ขึ้นเต็มเลย ตรงโซนนี้ก็เหมือนกัน เนี่ยค่ะ ร่วงแล้วก็เกิดเต็มเลย อันนี้เป็นต้นหญ้านะคะ ใบสีเขียวอ่อนเล็กๆอย่างเงี้ย ต้นหญ้า หญ้าก็เยอะ เดซี่ก็เยอะ เนี่ยค่ะ ขึ้นเต็มไปหมดเลย เดซี่ขึ้นง่ายมากเลย โอเคค่ะ วันนี้ก็พามาดูดอกเดซี่นะคะ ที่บ้านเบล สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาดูกันนะคะ ว่าเบลจะพาไปชมอะไร เดี๋ยวคลิปหน้ามาชมนะคะ ว่าเบลจะพาไปดูดอกอะไรในบ้านเบล สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ